สวัสดีครับพี่น้องชาวบ้านทุกท่านนะครับ มื้อนี้นะครับผมปีเตอร์เผือกนะครับ Facebook ชื่อว่าปีเตอร์เผือก ช่อง YouTube ชื่อว่าปีเตอร์เผือก หลังจากที่ผมเสร็จจากการเฮ็ดงานแล้ว ขับมอเตอร์ไซค์ไปบ้านนาหว้า เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยนะครับ และก็ขับรถกลับมาบ้านท่าเรือ มาหยังครับ มานาเซียงของครับ นาเซียงของนี่เพิ่นเป็นเจ้าหน้าที่เทศบาล เซียงของเพิ่นเฮ็ดนาปังครับ โดยภาพรวมนี่ของชาวบ้านท่าเรือ ตำบลท่าเรือ อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนม เพิ่นพากันเฮ็ดนาปีละสองเทื่อ ทั้งนาปังและนาปีครับ เบิ่งบรรยากาศนาปังของเพิ่น ซึ่งโดยทั่วไปถ้าเป็นสภาพพื้นที่ทางอื่นแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็สิแห้งฮ้อน แต่ว่าบ้านท่าเรือบ่แม่นแนวนั้นครับ เพราะว่าเพิ่นมีความเข้มแข็งในพื้นที่ของความอุดมสมบูรณ์ เฮ็ดนาปีละสองเทื่อ ยิ่งนาปังครับ ผลผลิตทางข้าวนี่ เบิ่งแหน่ครับ ข้าวเพิ่นงามคัก ผลผลิตข้าวนี่สิได้หลายกว่านาปี เพิ่นบอกว่าอัดน้ำเข้านาหลายๆ หญ้ามันตายว่าซั่น ได้ผลผลิตมันหลาย เบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวผมสิย่างไปเรื่อยๆ พาพี่น้องไปเบิ่ง จะพาไปเบิ่งหนองน้ำขนาดใหญ่ของเพิ่นพร้อมครับ เป็นหนองน้ำสาธารณะนะครับ นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบ เดี๋ยวเราก็สิย่างไปเรื่อยๆ นะครับ ย่างไปเรื่อยๆ ไปเบิ่งสวนหนองสาธารณะ ซึ่งต้องชื่นชมนะครับ พี่น้องชาวบ้านท่าเรือ ตำบลท่าเรือเพิ่นนี่ มีความการหาอยู่หากินที่อนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ ก็คือว่าหาพอได้กิน เหลือเอาไปขาย บ่แม่นว่าหาถึงขนาดแบบเอาให้เบิดหนอง บ่แม่นครับ เท่าที่ผมมาอยู่ 18 เดือนในตำบลท่าเรือ ซึ่งเห็นว่าการใช้วิถีชีวิตของพี่น้องชาวบ้านท่าเรือ ผมยอมรับเพิ่นอีหลีครับว่า มีอยู่มีกิน มีธรรมชาติ